หุ่น Chakraband โปษยกฤต สุดยอดของหุ่นกระบอกและหุ่นไทยแห่งยุครัตนโกสินทร์ อยู่ต่อหน้าท่านเป็นหุ่นคู่พระนางชิ้นเยี่ยมที่สุดชิ้นหนึ่งเท่าที่ผมเคยเห็นมา มาพูดถึงหุ่นจักรพันธ์พระนางคู่นี้เป็นคู่ที่สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2526 และ 2527 หมายถึงว่าหุ่น2ตัวนี้สร้าง2ปีมีความสมบูรณ์ที่สุดคู่หนึ่งซึ่งมีอยู่ไม่มากคู่นักที่อยู่ในการครอบครองของเอกชน ตัวนางเนี่ยมีถือพัดที่เขียนเป็นลายดอกบัวมีการเซ็นชื่อ Chakraband โปษยกฤตไว้ที่พัดนั้นด้วยส่วนหุ่นพระที่พระขันก็มีลายเซ็น Chakraband โปษยกฤตแล้วก็ปีที่สร้างเช่นเดียวกัน แน่นอนในยุคนั้นเนี่ยใบหน้าทั้งหมดเนี่ย เขียนโดยฝีมืออาจารย์เอง ผ้าห่มของตัวนาง โดยเฉพาะด้านหลังเนี่ยก็มีลวดลายงานปักที่งดงามที่เป็นสกุลช่างจักรพันธ์ที่ได้รับการถ่ายทอดจากปรมาจารย์ด้านการปักต่างเองเนี่ยก็ประดับปีกแมลงทับเป็นสมบัติล้ำค่าเช่นเดียวกัน จึงเป็นสิ่งของสะสมที่ควรค่าแก่ท่านอย่างแท้จริงครับ จะเชิญชวนให้เข้ามาชมในลักษณะ Exclusive Preview จะได้ชื่นชมหุ่นชุดนี้อย่างใกล้ชิดครับ